มาถึงแล้วประแส อ้าว แสมันก็แค่ทะเลใช่ไหม
แดงจะเวลาเดินหรือเปล่าไม่รู้ แดงอะแดง
โอ้ช็อตนี้เด็ดเด็ด
เวลาเดินเปล่าไม่รู้
โอ้ยนี่ โอ้ยเฮ้ยโอ้โห ดูครับ เย้รอดแล้ว มารชมพูครับนี่ มารชมพูครับหนึ่งแต้ม เฮ้ย ใหญ่ด้วยนะ <laughs> เออ เย้ ตามที่สองมาเลยครับ
โอ้มันโดนอะไรกัดอ่ะท้องทะลุเลยอ่ะ
มารชมพูอีกแล้ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้โอ้ ฮะ เดี๋ยว นี่
มาได้เลยที่ผม
น่าจะโดนมันกัดกันเองอะมั้ง
โคตรโหด
มารชมพูเต็มปาก โอ้ ทำไมไม่เตรียมพร้อมเลย
Yomi ทำกับข้าวคนเดียว
อ่ะเอาออกดิ
แต่เมื่อกี้อยู่เนี่ย
ดึงออกเลย
หัวมันเริ่มนึกว่ามันแข ว่ากัดไหม ก็หอดเดียวบุ่มลงสิไปม้วนหางไปอู้มันแขน้ำตื้นๆนะ
เรียกมาเสามึงมีนะนี่ ครับอะไรเออมึงนี้ก็ กินข้าวกันอยู่นี่แหละนี่
เหยื่อดูดิเหยื่อใกล้ๆที่ใช้เหยื่ออะไรครับนะ
งานชมพูครับ
โอ้โหกัดดีใช่ไหมครับ
กัดดีครับผม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไปตาม วัดเจี๊ย
อยู่เอ้ย ค่อยๆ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 ดึงขึ้นเออ สวยสวยสวยงาม
ตามมากัดเอาจนได้
สวยงามครับเย้รอดแล้ว
ดีได้
เยี่ยม
สวยสวยสวย
ใช้สวยครับ
ได้แล้วเหรอ
เยี่ยมมาก อุ้ย ลอยครับเหยื่อลอยครับ เห็นน้ำมันกระเพื่อมกระเพื่อมตีเข้าไปใช่เลย มันอยู่ในรกๆ
ยายอยากลงเล่นน้ำ
เอาละครับตอนนี้ตายเจอ ปลานิลขาดครึ่งครับโอ้โหโดนกัดสดๆร้อนๆโอ้โหชะโดปลาแสนะครับดุมากเลยปลานิล เอ้ยโครงการคนละครึ่ง โครงการคนละครึ่งนะครับ
ว่าโดนพวกแกงไว้ในข้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลงานปลารวมนะครับวันนี้ประสบความสำเร็จ คนละ2 2และก็1แต้มขอบคุณครับ